ต้องบอกเพื่อน นะคะ ข้อที่12
คำในข้อใดเขียนถูกต้อง
คำในข้อใดเขียนถูกต้อง ข้อไหนเขียนถูกต้องข้อกอข้อขอหรือข้อคอ คิดดูดีๆคำไหนที่ถูกต้อง คุณครูว่าหลายคนวิ่งชนเสาแน่เลย ข้อที่12ผ่านได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ข้อที่12ข้อใดนะคะเขียนถูกต้องข้อที่13อ่านพร้อมกันค่ะ
คำใดเขียนถูกต้อง
คำใดเขียนถูกต้อง บุญคุณตัวไหนถูกต้อง มาสามบุญเลยแต่ไม่รู้บุญตัวไหน อย่างงงนะคะ หาที่บุญตัวไหนถูกต้อง ข้อที่13คิดดูดีๆ ครูผ่านไปข้อที่14เลยไหม
ผ่านเลยค่ะ
ทำได้หรือยังแปะได้ยังลูกแปะได้แล้วนะ ข้อที่14ค่ะ ครูทำข้อสอบเกินด้วย <laughs> อ้าวอ่านค่ะข้อที่14
ข้อใดไม่ใช่ประโยค
ข้อใดไม่ใช่ประโยคเมื่อวานเพิ่งเรียนเรื่องประโยคกันไป ข้อใดไม่ใช่ประโยค ดูสิ ประโยคจะประกอบด้วยอะไรบ้างคุณครูสอนไปเมื่อวานนี้เองทวนให้แล้ว เจอยังคะ หรือยังคิดไม่ออก ยังคิดไม่ออกแน่เลยข้อใดไม่ใช่ประโยค เสร็จหรือยัง ข้อที่ 15 ประโยคในข้อใดต่างจากพวก ประโยคในข้อใดต่างจากพวก แปะงงใช่ไหม หาคำตอบไม่เจอ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้เวลาอีกนิดนึง ประโยคในข้อใดต่างจากพวก ส่วนคนที่เสร็จแล้ว ไหนขอดูมือคนที่เสร็จแล้วบ้างค่ะ ยังไม่หมด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เร็วๆประโยคในข้อใดต่างจากพวก เอาละหัวแถวเดินเก็บ กระดาษคำตอบให้คุณครูค่ะ เร็วเร็วเร็ว นับหนึ่งนับสอง นับสามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับ10มาเลยค่ะลูก เดี๋ยวนะคะรอไตเติ้ลแป๊บหนึ่ง ไตเติ้ลเดินช้าหน่อย นับไป10แล้วไตเติ้ลก็ยังมาไม่ถึงเร็วๆลูกเร็วๆ ไตเติ้ลเอาไม้คุณครูเลยค่ะลูก ไหนใครคิดว่าตัวเองถูกหมดบ้าง ห <laughs> ลายคนบอกว่าหนูถูกหมดเดี๋ยวหนูจะถูกให้คุณครูดูจะถูกตีหรือว่าจะถูก ตีหรือจะถูกหมดเนี่ยเรามาดูกันนะคะ หรือมีบางคนบอกว่าคุณครูขาหมดเลยไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือคืออะไรคะ ผิดหมดมาดูข้อที่1ค่ะ วิชาไปเยี่ยมใครที่ในเมืองคะ
ครอบครัวป้า
ข้อที่1คำตอบอยู่ที่ข้อ คำตอบอยู่ที่ข้อ กอไก่ค่ะ แม่พาวิชาไปเยี่ยมครอบครัวของป้าบังออนนั่นเองข้อที่สองให้นักเรียนลำดับญาติต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง ข้อกอไก่วิชาเป็นลูกของป้าบังออนถูกหรือผิด
ผิด
ลูกของป้าบังออนชื่อว่า
โกมล
โกมลข้อที่สองขอไข่แม่เป็นพี่สาวของป้าบังออนถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด อ้าวใครคิดว่าถูกบ้างยกมือขึ้น ไม่ตอบมีคนบอกว่าถูก ใครคิดว่าผิดแม่เป็นพี่สาวป้าบังออนผิด ข้อนี้ผิดนะคะขอไข่แม่เป็นพี่สาวป้าบังออนไม่ใช่ป้าบังออนต้องเป็นพี่สาวของ
แม่
ของแม่หรือของพ่อเราถึงจะเรียก ป้าได้ ข้อคอควายวิชากับโคมนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันถูกหรือผิด
ถูก
ถูกค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะเด็กๆต้องสังเกตด้วยคุณครูบอกแล้ว วิชาเป็นลูกของแม่ โกมลเป็นลูกของ ป้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลำดับญาติก็คือลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง ข้อที่สาม ข้อใดเป็นความแตกต่างระหว่างในเมืองกับชนบท ในเมืองอากาศดีชนบทอากาศเสียถูกหรือผิด ผิดในเมืองมีบ้านเรือนเบาบางผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือ
ชน
ชนบทอากาศดีค่ะ
เย้
ข้อที่สี่ ประเพณีท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีคืออะไร
วิ่งควาย
ประเพณีอันนี้ขึ้นชื่อมากเลยเป็นประเพณีท้องถิ่นของชลบุรีคือ วิ่งควายข้อคอควายค่ะ ข้อที่ห้า เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในท้องถิ่นอย่างไรให้เขาประทับใจ พูดจาไพเราะถูกหรือผิด มีน้ำใจถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ คอควายค่ะ ข้อที่หก ใครเขียนเรื่องจากภาพ จาก3ข้อมูลที่คุณครูให้ มดคัดลอกกลอนที่ชอบน้ำตาลเขียนรายชื่อเพื่อนออมแต่งเรื่องตามความคิดของตนเอง ใครคิดว่าน่าจะเป็นข้อกอไก่ ขอไข่ ขอควายเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้อยู่ที่ข้อคอควายค่ะ เขียนเรื่องจากภาพก็คือเขียนเรื่องตามความคิดของตนเองนั่นเองนะคะข้อที่7ข้อใดอ่านไม่ถูกต้องนักเรียนคิดว่าข้อไหนอ่านไม่ถูก ทำบุญอ่านว่าทำบุญคูณอ่านว่าคุณได้ไหม หรือชำ